อ่ะ หัวข้อคลิปนี้คือ Forgive ไม่ใช่ Forgot ครับ Blood Moon นี้อะไร Toxic ตัดทิ้งให้หมดนะครับ มา ระหว่างที่พูดขยายความ คลิปนี้ก็จะไม่ลืมสับไพ่รอครับ อ่า ตรงตัวเลย Forgive ไม่ใช่ Forgot การให้อภัยไม่ใช่การลืมนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบใครทำอะไรเราแล้วเราก็แบบมึนๆให้อภัยทำเป็นลืมๆไม่จำแล้วก็โดนเขาทำซ้ำครับ ไม่ใช่เด็ดขาดเลยนะครับ การ forgive การให้อภัยเนี่ยคือเราแค่ไม่ไป resent เราไม่ไปโกรธแค้นเขาเฉยๆครับ แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ว่าเราจะแบบลืมสิ่งที่เขาทำกับเราแล้วไม่ป้องกันตัวไม่ใช่นะครับ สิ่งที่จะบอกหลักๆสำหรับคลิปนี้คือเท่านี้แหละครับ <laughs> มาให้ไพ่ช่วยขยายต่อว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเสริมเพิ่มเติมหรือเปล่ากันดีกว่า อืม High Priestess มา อืม ตามด้วย The Devil มา สุดยอด เปิดรวดเดียวให้หมดแล้วเดี๋ยวอ่านรวดเดียวนะครับ พอขึ้นมานี่ก็ อื้อหือคู่กัดซะแล้วอ้าวเจ็ดดาบขึ้นมาซ้ำกับคลิปที่แล้ว สองถ้วยนี่อ่า The Star ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ รักษาเยียวยาเคลียร์แผลเก่าให้ได้ ไม่ต้องไปโกรธแค้นให้อภัยแต่ไม่ใช่การลืม ไอสิ่งที่เราเคยโดนเนี่ย มันต้องเป็นบทเรียนที่เราจะต้องเติบโตและไม่โดนกระทำซ้ำด้วยครับ แล้วก็ไม่ไปทำกับใครเขาอย่างนั้นด้วย แต่ไม่ไม่ใช่การหลงลืมแน่นอนครับ มาดูอีกสี่ใบที่เหลือ อืม Page of Wands หกดาบ ออกมาจากสถานการณ์เก่าๆ ออกมาจากเรื่องอะไรที่มันไม่ดี ออกมาให้เรียบร้อย เส้นทางเขาจะรอคุณอยู่ King of Wands ปิดที่ใบสุดท้าย เอาล่ะครับ สำหรับคนที่เดินสายจิตวิญญาณนะครับ ช่วงนี้ก็จะโดนทดสอบค่อนข้างแรง เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เป็นหลักเลย ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เรื่องของครอบครัว ความรัก หรือเรื่องการงาน ก็แล้วแต่ว่าใครจะโดนบทไหนเอานะครับ ช่วงนี้เนี่ยต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง และอะไรที่มันสะสมสะสมมาเนี่ยพยายามเคลียร์ให้ได้นะครับ คุณจะต้องมีความใจเย็น แล้วก็มีความช่างสังเกต สังเกตเรื่องเก่าๆ ช่วงนี้มันจะฟุ้งขึ้นมา ขึ้นมาทดสอบคุณครับ ขึ้นมาทดสอบวิจารณญาณคุณว่า คุณเติบโตขึ้นไหม คุณจะไปต่อได้หรือเปล่า อะไรที่เป็นเรื่อง toxic เก่าๆ อะไรที่เป็นความยึดติด แล้วแบบ ซึ่งด้วยสัญชาตญาณแล้ว คุณน่าจะรู้ได้เองว่าอะไรที่คุณเริ่มทนไม่ได้ ช่วงนี้แหละครับ มันจะชัดมากๆ อะไรที่มันไม่ใช่ เคลียร์ออกให้ได้นะครับ เคลียร์ออกให้ได้ อ่ะ หลังจากเคลียร์ออกได้แล้วเนี่ย ให้เราลองดูว่าเราโฟกัสกับอะไรได้ ที่มันเป็นเรื่องของท่านผู้ฟังจริงๆนะครับ เช็คดีๆว่าในสนามความคิด มันไม่มีความ toxic หรือใครที่เป็น toxic เข้ามาเจือปนอยู่ในสนามความคิดของคุณ โฟกัสความคิดของคุณให้ได้หลังจากที่คุณรักษาแผลเก่าของคุณได้ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ที่มีในคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ